Danske tekster af Jesper Buhl Scandinavian Text Service 2018 บีดโยกจนคอมึงอะเค็ดเพลงเฮียอะไรมีแต่ทองมีแต่เพชรเย็ดแรปอย่างกากมึงอย่าเก็กใช่มึงอาจจะหล่อแต่ว่ากระ,ะดอมึงอะเล็กเย็ดแม่ล็อกเอาสไตล์พวกกูไปแอคเหมือนกับเฟรชปาดเข้าเลนในโค้งสุดท้ายเหมือนกับแซบทำร้รานบ้าใส่แว่นตกท่อเหมือนกับแอปไปทำเอฟซีทั่วประเทศเขาบอกกูเบสออฟเดอะเบสเช็คแรปเปอร์ไปมือเป็นพันกูเห็นด้วยชนกันพลาวาลวลด้วยกูไม่สอนไอ้พวกที่สองทำเป็นพยงองเป็นเจ้าพลางังทำไมถึงต้องให้สั่งให้สอนเพราะในสมองไม่ยอมจะจำว่าเรียลไดคอร์ดกับไลา์ฉลองไอ้พวกจ้งหองมึงควรจะฟังกูแค่ยอยาาากกกกกกกดดดัับบคคคคคคนนนนนนพพ่่่่่่่่ออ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 อแแแแมมมมวววววึึงงงงงไไไไสสสสใใใใรรจจะะะะขุณููู้้้้้ตตตต์์ททีลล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 ลปชำำำเเเเืื็ เงินไปเพิ่มให้น้องอย่าให้มันฟ้องว่ามึงระยำอ้อขอโทษทีที่ผมกวนซนตีนเพื่อนผมแม่งก็กวนสซนตีนเพื่อนของเพื่อนแม่งก็กวนสซนตีนเรื่องของเรื่องผมไม่งกวนซนตีนอยู่ว่างๆออกมากวนซนตีนข้างบ้านแม่งก็กวนสซนตีนไม่มีใครจ้างให้ออกมากวนซนตีนเรามันเด็กบ้านบ้านเด็กกวนซนตีน เราไม่ดีอย่าเธอลืงคุยมึงอย่าเพิ่งเอเยดแม่เอาไว้เจอกันซึ้งๆต่อหน้าละคอยดูไอตอนกูบ้ามึงอย่าอึ้งพูดดีๆด้วยแล้วทำเป็นขึ้นถอยไอบ้ากันเด็นหน้าไปไกลๆหนก็ดีไม่ต้องเจอกันบ่อยเพื่อนกินดูไม่ค่อยอร่อยเพื่อนรวยๆถอยๆกูก็มีแต่ว่าไม่อยากจะมีใครเขาช่วยไปต่อยแล้วก็ตีออาเราไม่ดีอย่าเพิ่งควร้นตีนมีเรื่องให้ซีอย่าเพิ่งควร้นตีนไม่ใช่เพื่อนเล่นอย่ามาควร้นตีนพวกกูจะเต้นกันแบบควส้นตีนอเราไม่ดีอย่าเพิ่งควร้นตีนบ้าไมมาาเิิกนนตตปะ ทีได้หน้าสนตีนใครเขาก็รู้ว่ามึงไม่ค่อยจะไหวและไอเซลในสมองมึงก็ไม่ค่อยจะไหลต้องให้หมอคนที่สองวินิจฉัยที่มึงป่วยที่มึงหลอนหันหัวนอนไปทิศไหนหรือว่าเป็นเพราะชอบยอมแพ้เป็นนิสัยผมที่มันขั้นหัวไว้กันการที่ไหนไม่เห็นต้องทําเป็นมาสื่อแล้วก็ไขสนตาพายเอาใบแทงทอกถูแล้วก็ไถ y e ่ h yeah. ไม่ค่อยภาคเพียรแต่สึกเป็นเซียนลงคําปล่อยแรปเนียนเนียนไปเยี่ยมเยียนคนดํากลัวสตีและเกรียนมเป็นกูเกรียนกงกาวมาคนสิบแปดปีบวชเรียยังไม่สถเียน,นทรงทมเขาว่ากูเฮียและเป็นคนดื้อคนรันพอเปิดให้วามม่ ชื่ออยู่บนชั้นแร p ปเปอร์ h e year ฉชั้นพุ่งบรรองไว้ตรงนั้น yeah that's true I never had a big hit I always wonder why you try to keep a w e t a t i s s h i t h e m n i g Red b y your mama lipstick you should watch her c u t because she had a big clit It kills me and you should mind your business Did you have a minute I will tell you what it is Your dad live a feeling great with t h i s bitch because your mama pussy not that delicious กูมีอีกสิบกว่าชีวิตที่ต้องเลือกต่อให้กูลาให้กูลม้มแล้วก็เลือดเราไม่ฆ่ามันก็ฆ่าโลกมันเด็ดแลวก็เยือกเลยเข้าใจธรรมชาติบางชีวิตก็ต้องเชื่อแต่เกิดเป็นคนสีในสักมึงต้องเคลือบสร้างที่รัฐฐานพอแค่ทิว ไม่ต้องเชือกประชาชนใช้ความเชื่อไม่ใช่เชือกรัฐบาลหนนาส้นตีนให้พวกกูไม่ได้เลือกอารมณ์ไม่ดีอย่าพิ่งควร้นตีนมีเรื่องให้ซีอย่าพิ่งควร้นตีนไม่ใช่เพื่อเล่นอย่ามาควร้นตีนพวกคุณจะเต้นกันแบบโควร้นตีนอารมณ์ไม่ดีอย่าพิ่งควร้นตีนบ้าไม่มีซีอย่าพิ่งควร้นตีนเด็กปากดีอย่าพิ่งควร้นตีไหนมาเตะปากทีได้หน้า้นตีน